นี่แบบขนาดปูม้านะไม่เคยเห็นปูม้าไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ปูม้าต้องไซส์ยักษ์เท่านั้นอ่ะทุกคนถึงจะได้ตัวขนาดเนี้ย
아슈마.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้องเมย์ค่ะทุกคนพอนึกถึงเกาหลีทุกคนจะนึกถึงอะไรคะปูดองกุ้งดองแซลมอนดองถูกปะวันนี้นะคะเขาจะพาทุกคนไปกินปูดองที่
ไม่ใช่ พอนึกถึงเกาหลีฉันนึกถึงอะไรขาว
อะไรขาวๆเห็นว่ามากินนมเกาหลีเนี่ยเมื่อคืนไม่รู้มันยังไงทุกคน
ๆนมเกาหลีอะไรวะ
แหมทำไมไม่รู้บอกว่าอะไร
เมื่อวานบอกว่าพี่บอกว่าพี่อยากไปกินนมเกาหลี ขาว
แต่วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยไปกินปูไข่ดองนะคะ ทุกคนแพงที่สุดและอร่อยที่สุดในเกาหลีค่ะทุกคนเซเลบดารานะคะ ของที่เกาหลีอะไปกินตึมเลย
จริงเหรอ
ปะ
ทำไมมันจับมือฉันด้วยหวงอะเด็กกว่าสาวเกาหลีมองไงมีแต่สาวเกาหลีมองบ่อยแล้ว <laughs> เป็นยังมีแต่คนมองผมผมหลอก
ขึ้นซับเวย์นะคะทุกคน ปกติเวลาเขาไปต่างประเทศนะคะ เขาจะชอบมากๆเลยกับการที่เจอดอกไม้นะคะทุกคนร้านดอกไม้เป็นอะไรที่แบบน่าถ่ายรูปที่สุด
มีแบบนี้ทุกคนเยอะมากแล้วมันสวยมากเลยอ่ะ
เขาสังเกตนะคะ ทุกคนพวกร้านดอกไม้แบบนี้ประเทศที่หนาวอ่ะส่วนใหญ่เขาจะซื้อไปแต่งบ้านแต่มันแพงมากนะทุกคนช่อเล็กๆอ่ะก็1,500 วอนแล้วอ่ะทุกคนเขาว่าอยู่เกาหลีมาประมาณ 3-4 วันแล้วทุกคนในวันหนึ่งเขาไปกินอาหารนะคะ เป็นร้านอะไรนะปิ้งย่าง ก็เป็นธรรมเนียมของเขานะคะ ที่พนักงานที่ร้านเนี่ยต้องตัดหมูอ่ะให้เรากินนะคะ ทุกคนแล้วอยู่ดีๆหมูอันนึงทุกคนมันตกไปที่โต๊ะนะคะ ทุกคนแล้วเขาทำอะไรต่อรู้ป่ะเขาเอาหมูอันนั้นนะทุกคน มาใส่จานเขาเฮ้ยเขาไม่ชินเลยอ่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นยุคโควิดด้วยแล้วโต๊ะนั้นอ่ะมันจะทำความสะอาดเหมือนจานหรอมันจะต้องขัดมันต้องถูอะไรไหมซึ่งเขาก็แบบไม่กล้ากินมันเลยอ่ะทุกคนแต่ว่าทัดบอกว่ามันเป็นแบบว่าปกติของที่นี่ ทัดก็เลยเอาจานนั้นไปกินแทน
เขาวางจานเขาวางส้อมวางช้อนที่โต๊ะด้วย
ใช
คือ่เขามั่นใจว่าเขาทำความสะอาดโต๊ะดีไง
ทุกคนเวลารถไฟจะมานะคะ มันจะมีเสียงที่ทำให้เรารู้สึกยินดีมากๆเลยเดี๋ยวทุกคนรอฟังเขาตั้งชื่อมันว่าเสียงสวรรค์นะทุกคน ฟังแล้วแบบเฮ้ยจะได้ขึ้นรถไฟแล้วเป็นเสียงที่แบบว่าเฉลิมฉลองนะคะทุกคนก็เลยชื่อเสียงสวรรค์แล้วรถไฟก็จะมาค่ะทุกคน ปี๊บ
โคตรแพง
ทุกคน
115,000
5,000 Special Large นะคะทุกคนก็คือใหญ่มาก
3,450 บาท2ตัว 3,500
ใช่ที่เขาบอกว่าเขาแพงแบบนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 1980 แล้วทุกคนเขาเสิร์ฟแค่ top quality นะคะของ Female Blue Crab ก็คือคุณภาพดีที่สุดเลยของปู
ปูตัวเมีย
เท่านั้นเอา big หรือเอาพิเศษ special large
Special ฝักเลย
กินปูดอง 3,500 ทุกคน ที่มันแพงขนาดนี้ มีแค่2ตัวด้วย
ตังค์หมดแล้ว เงินสดที่แลกมาหมดแล้วนะ นี่คือร้านสุดท้ายในชีวิตเราแล้ว
แต่เรายังเหลือวันที่อยู่อีกตั้ง4วันนะพี่
ฉันจะไปทำงาน
ชีวิตสุดบ้านในเกาหลี
ที่นี่ ปรับกะลีไหม
เอ้ย
โอ้ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก อ๋อจัดก่อนขอจัดหน่อย
เอาเลย โอ
โอเค้
ยใหญ่มาก
อุ้ยทุกคนไข่มันฟูนแบบฟูมากไข่ฟูมาก
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ งงแล้วเรางงอะไรกัน
อ้าว no Thailand
ไทยแลนด์ เนี่ยขนาดปูม้านะไม่เคยเห็นปูม้าไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนปกติเรากินปูที่ไทยอ่ะที่เป็นปูดองอ่ะส่วนใหญ่เขาใช้ปูทะเลไว้มันเลยตัวใหญ่
เออ
นี่ปูม้า
ปูมาต้องไซส์ยักษ์เท่านั้นอ่ะทุกคนถึงจะได้ตัวขนาดเนี้ย อันนี้คือแค่2ตัวนะทุกคนเดี๋ยวขอดูเต็มตาหน่อย
มีปูอีกมีปูอีกโอ้โหตัวยังใหญ่
โอ้โหเขาแกะไอ้นี่ให้ด้วยเนาะ
แกะเปลือกแล้วนะแล้วดูดิตรงหัวนี่คือมีไข่ทุกอันเลยอ่ะเนี่ยไข่หมดเลยไข่กับมันอ่ะโคตรโหด
ปูดองตัวละ 1,500 ถือว่าแพงไหม
โอ้โคตรแพงปกติที่ไทยขายตัวละ790มั้ง
ตัวละ790แต่อันเนี้ย
ไม่เคยเจอ
ตัวละ 1,500 ทุกคนเป็นคูณ2อ่ะ
ใช่ไม่เคยเจอปูดองที่ไหนแบบราคาถึงพันเลย
อุ้ยทุกคน มันขยับได้
ใช่ยังขยับอยู่เลย
มันขยับเลยอ่ะเขาทำสดมากเลยทุกคน
ทำไมฉันไม่กล้ากินอ่ะ
หาไม่ต้องอยากกิน
อุ้ย
อุ้ยมันลื่นมาก
อุ้ยมันเกาะมันติดจาน
มันดูดจานมันดูดจานดังกึกๆเลยไม่ดู
อุ้ยดูดิมันขยับ
นี่มันดูด
มันดูดขึ้นมาเอง มันปูดขึ้นมาเองดูดิ
กินตอนมันขยับมันจะเป็นยังไงอ่ะอันตรายปะ
มันก็จะดูดไม่หรอกนี่เขาให้กินกับน้ำจิ้มงาก็ใส่เกลือนะทุกคนอาจจะต้องจุ่มน้ำจิ้มงาไงมันจะแบบ
โอ้มันดูดจานมาก
นี่ผีมาดิมันก็ดูด
ไม่เอาอันใหม่
เอายัง ไป สดมากจริงด้วยกินกับน้ำมันงามันยังไม่ดูดปากเลยพอพยายามดูดมันดูดไม่เข้าอ่ะเพราะมันลื่น
กลัว
อร่อยดี
ต้องรีบเคี้ยว
เสียดายเอามาเถอะ
ลืมเลยอ่ะ
นี่มันยึดไปคอกูนี่ไปที่ไปตรงพื้น
ไงรสชาติ
จานละ900อ่ะ มันต้องอร่อยดิวะ
มันหนูตะเกียบอะทุกคนจะเอาเข้าไปในน้ำจิ้มไม่ได้
กินไปเลยมันดูดไม่โดนแล้วเพราะมันโดนน้ำมัน ไม่ทางดูดกูหรอก
คือหมึกอ่ะมันมีความกรึบๆทุกคนแล้วก็หวานมากแล้วก็สดมากไม่เคยกินสดขนาดเนี้ยกุ้งดองซีอิ๊ว ตัวใหญ่มาก
เนื้อแน่นจัด
ที่นี่นะคะทุกคนเขากินของดองกับน้ำมันงาเนาะไม่ได้มีพริกเหมือนอุ้ยกระเด็น
ซีฟู้ด ไม่มีซีฟู้ดแบบไทย
โอ้ทุกคน
เป็นไง
กุ้งมันหวานมากเลย เนื้อกุ้งคือเด้งมาก
มันกุ้งคือดีอ่ะ
เด้งไม่ไหวแล้ว หอมอ่ะ อือหือมันเด้งหัวกุ้งคือแบบละลายในปากเข้มข้นมากๆ
อ่ะ
หวาน
อืม อืม
สุดยอดนี่แหละ
กุ้งเด้งว่ะ
มาถึงเกาหลีแล้ว เนี่ยทุกคน อือหือดูมันนี่นี่คือมันนี่มีทุกตัวนะคะเยอะมาก ดีเหลือเกินไม่เลี่ยนเลยเนาะแปลกมากความเค็มๆลองดิ
สาหร่ายนี่อร่อยมาก
ทอดกรอบมากปกติตอนมากินสาหร่ายที่ไทยอย่างเงี้ยมันจะไม่หวานแบบเนี้ย
สาหร่ายหวาน ตัดรสดีมาก อืม
อันนี้คือหวานมากอะทุกคนจะมาลองไฮไลท์ของเรากันดีกว่าทุกคน โอ้ไข่เยอะจริงไข่ฟูมากแน่นมากเลยนะคะ
ยอด
ค่ะขอจิ้มก่อน
โหไม่มีความไม่มีกลิ่นความคาวใดๆทั้งสิ้น
จริง
ลองนะไป
โอ้โห
อ๋อ
โอ้
อ่า
ทุกค นมันหวานมากเลยอ่ะไข่มันฟูแล้วมันนุ่มมากเลยอ่ะมันเข้มข้นมากๆเลยอ่ะ
บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว คือ งี้ปกติเรากินปูดองอ่ะมันจะไม่มีรสชาติอันนี้เนื้อปูหวาน เด้งสดและสำคัญคือซอสที่เขาดองซีอิ๊วอ่ะมันอยู่ในเนื้อปูเลยแบบมันอยู่ในนั้นเลยแบบเราไม่ต้องจิ้มน้ำตามอ่ะทุกคน
ปกติเวลาเรากินปูดองนะคะมันจะต้องแบบว่ามีซอสมีพริกมีอะไรมาเสริมเพื่อให้มันมีรสชาติเพราะปูมันจืดมากแต่อันเนี้ย
อืม ไม่ต้อง
คือจบที่ปูเลยอ่ะทุกคนไม่ต้องมีอะไรมาแต่งเติมเลยนะคะ
ใช่ คือดีเลยดีมาก
ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆปูดองมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงจริงๆปูดองนะคะมันเกิดในศตวรรษของยุคโชซอนนะคะทุกคนเขาอะมีความเชื่อทางการแพทย์ค่ะที่ว่าปูดิบนะคะปูเย็นน่ะมันสามารถที่จะเป็นธาตุเย็นทุกคนแล้วทำให้ไข้ลดได้ในสมัยนั้นนะคะเวลาเขาทำปูดองอ่ะเขาก็จะเอาปูอะมาล้างก่อนใช่ป่ะแล้วก็หมักด้วยซอสถั่วเหลืองค่ะแล้วก็ใส่เกลือใส่ซีอิ๊วตามลงไปนะคะเขาคิดว่าอันเนี้ยเทคนิคสมัยดั้งเดิมเพราะว่าไม่มีพริกเลยทุกคนแต่สมัยนี้นะคะพริกต้องมี
ใช่ แต่เป็นคนละความเชื่อกับประเทศไทยนะประเทศไทยเชื่อว่ากินปูมันจะเป็นธาตุไฟเว้ยมันทำให้ตัวร้อนขึ้น
อ๋อเหรอ
เพราะกินปูร้อนท้อง
ได้ได้อันนี้ได้
ขำดังอย่างนะผม
ปกติกระดองมันจะมีไข่เยอะๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยกระดองมันเป็นน้ำๆอย่างเงี้ย
มีไข่อยู่ข้างๆ
ขูดเลยค่ะ
โอ้ยไข่เขาดูแบบไม่สีฉูดฉาดเหมือนของไทยนะ
ไข่ดูส้มมากเลยอ่ะ
ปะ
ไม่ขนาดนั้น
โอ้โห
ลองมาก
มันนุ่มละมุนเหมือนกินพุดดิ้งอ่ะ
ไข่ปูในกระดอง หอม
เป็นไง
มันเข้มข้นมากมันนุ่มมากปกติเวลากินไข่ปูที่ไทยอ่ะมันจะสัมผัสถึงความแข็งนิดแข็งกว่าอันเนี้ย
ใช่ ไข่ปูมันแข็งๆเหมือนอารมณ์เหมือนแบบผสมไข่เค็มมาหน่อยอันนี้คือของแท้แน่นอน เออ มา โอ้โห นี่คือปูดองที่แบบดีที่สุดในชีวิตที่เคยกินเลยตัดบทแบบตามปูดองแบบที่ไทยที่เราเคยกินทั้งหมดเลยอ่ะมันไม่ใช่อ่ะอันนี้นะเรียกว่าปูดอง
ทุกคนสังเกตเนื้อมันอะเนื้อมันจะยุ่นยุ่นมันจะไม่ใช่เหมือนไข่ปูที่เราเห็นเป็นประจำอะทุกคนเห็นปะมันมีความแบบเป็นเมือกเมือกยุ่นยุ่นย่นย่นไปหมดเลยอะทุกคน เยอะมากจริงคลุกข้าวก่อน
โคตรดีเลย
แกดูเพลิดเพลินนะคะ
เป็นที่ดีที่สุดในเกาหลีของแกแล้ว
ทุกคนเราจะบอกว่าตั้งแต่เรามานะคะแค่เราเดินมาที่หน้าตึกอะมีคนนำพาเรามาถึงนี่เลยทุกคนแสดงว่าดังมากจริง
ใหญ่ทั้งที่ตึกอ่ะมันมีทั้งหลายร้านนะ
หลายชั้น
อืม
ว้าว จะเมาปูหรือเปล่า
ว้าว อืม
ไม่อยากกลืนอ่ะ อ๋อ มัน perfect
คือถ้าเกิดใครมาเกาหลีอะแนะนำเลยต้องมากินให้ได้เว้ยร้านปูดอง1980
<coughs> ไม่ใช่ว่าโปรซอยแครปนะคะทุกคนร้านนี้มาได้นะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้เขาลองกินปูดองใช่ป่ะเขารู้สึกเลี่ยนทุกคนนิดนึงเขาก็เลยกินสาหร่ายเข้าไปบอกเลยมันตัดมากทำให้คำนั้นอร่อยขึ้นมาอีกอ่ะทุกคน
โคตรดี
อือหือ
อืม
หวานมาก
อืม อืม อืมอืมอืมอ่ะ อืมอืมอืม very good very good
โอ้
อืม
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 จกเป็นข้าวเหนียวเลย
อืม ก็ไม่รู้เรื่องแล้วกูอืม อืม อืม
ทุกคนเราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บิลก็คือ
178 บาท
<laughs> 178,000
ว้าว
ใช่ค่ะทุกคนก็ประมาณ
เกือบ6,000 บาท
6,000 บาทนะคะทุกคนว่ามันฟินมากทุกคนมันเปลี่ยนการกินปูดองของเขาไปเลยนะคะทุกคนได้สัมผัสถึงการกินปูดองที่แท้จริงมันเป็นยังไง
ใช่ ถ้าเกิดใครแบบอยากประหยัดตังค์นะมากินที่นี่ครั้งเดียวจบคุณกลับไปไทยคุณจะไม่อยากกินปูดองอีกต่อไป
แล้วแกจะกินอยู่ไหม
ไม่กิน
แกจะไม่กินปูดองที่ไทยแล้วหรอ
ใช่ถ้าจะกินแค่อย่างเดียวคือที่เกาหลีเพราะแต่ว่าของไทยมันแบบไม่ใช่ปูดองจริงๆเพราะอย่างนี้
มันต้องฟูมันต้อง นุ่มหวานขนาดนี้
ใช่หรือไทยอาจจะมีแต่เราอาจจะไม่รู้ร้านก็ได้นะแต่มันต้องแบบเป็นร้านที่แบบว่าน้ำซอสที่เขาดองอ่ะมันต้องซึมแบบเข้าไปในเนื้อให้ได้แบบเนี้ยมันเข้าไปอยู่ในเนื้อปูจริงๆอ่ะมันกัดปุ๊บเนื้อปูมีรสชาติ
เขาทำได้ไงไม่รู้อะทุกคนแต่มีหนึ่งสิ่งนะคะหลังจากที่เขากินมาเขารู้สึกได้ก็คือเขามึนหัวทุกคนเพราะมันอยู่บนเรือ เหมือนอยู่บนรถไฟอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยอะทุกคนมันมึนมาก
แต่ฉันว่าอาจจะเพราะว่าเราไม่ได้กินมานานไงแล้วคอเลสเตอรอลมันอาจจะสูงคือผมกัดไปคำหนึ่งรู้สึกเหมือนกินปูทีเดียว 3-4 ตัวแล้วอ่ะมันแน่นมาก
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนกับการพามากินปูดองนะคะที่คนเกาหลีนะคะเขารีวิวกันว่าอร่อยที่สุดเลยทุกคนแล้วก็ราคาโหดมากนะคะคนไทยก็รีวิวกันหลายคนนะคะว่าสุดจริงร้านนี้ต้องไปลอง
ชื่อร้านว่าปูแครบซอย
โฟซอยแครบนะคะทุกคนก็มากันได้นะคะก็วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนอยากให้เขาได้ไปกินอะไรที่เกาหลีก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe มาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
เย้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปกินอะไรต่อดี
พอแล้วค่ะเขาอิ่มมากเลย
ทุกคน เห็นว่ามันมีหางด้วยทุกคน อ้าวมันตายเฉย อะไรอะตัวอะไรไม่รู้ทุกคนเหมือนตะขาบมากเลย